สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ Deeka Cafe คาเฟ่สไตล์มินิมอลกลางเมืองจันทบุรีครับ เรียกได้ว่าบรรยากาศช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของคาเฟ่จริงๆ แล้วก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมตามล่าหาคาเฟ่แบบมินิมอลตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับ และร้านนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลย มีบรรยากาศที่อบอุ่นครับ มีเครื่องดื่มเมนูต่างๆ ให้เลือกมากมาย และมีขนมของหวานให้เลือกอีกค่อนข้างจะเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นครัวซองวอฟเฟิลแซนด์วิชและเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลาย รวมไปถึง signature เมนูไม่ว่าจะเป็นในช่วงของคริสต์มาสแบบนี้นะครับ ก็จะมีเมนูแบบคริสต์มาสเนี่ยให้ทุกคนได้ลองเลือกทานรวมไปถึงมุมถ่ายรูปเนี่ยอย่างที่ว่าครับ นอกจากจะมินิมอลไม่พอแล้วนะครับ ยังมีมุมถ่ายรูปแบบ signature ต่างๆ อีกมากมาย รอให้ทุกคนมาลองถ่ายรูปกันนะครับ และมุมถ่ายรูปก็ไม่ซ้ำกันเลย ใครต้องการอยากจะถ่ายรูปแล้วก็อยากจะกินกาแฟอร่อยๆเนี่ยแนะนำเลยครับกับ Deeka Cafe ร้านเปิดบริการ 8 โมงถึง 18 นาฬิกาเปิดทุกวัน และมาลองแวะทานกันดูนะครับ